Teddy Hi world สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการลูกเราเป็นหมาหรือหมี <laughs> เมื่อกี้หาวให้ดูด้วย ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าติดภารกิจอันใหญ่หลวงก็คือ เจ้าพวกซอมบี้หมีพวกนี้ค่ะ โอเค วันนี้เรามากับหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่าป้อนนมน้องหมาแล้วสำลักทำอย่างไร ปัญหานี้น่าจะเกิดขึ้นกับหลาย ๆ บ้านนะคะ ที่มีเจ้าลูกหมาตัวจิ๋วพวกนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเตรียมนมกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการป้อนกันค่ะ ไปกันเลย โอ้โอ้โอ้มีเสียงสาวด้วย มาดูวิธีการ steam นมกันค่ะ วิธีการ steam นมก็คือการอุ่นนมนั่นเองนะคะ ตัวนมแพะที่เราใช้เนี่ยก็คือเอ่อตัวของ Smart Heart I love Smart Heart เป็นนมแพะ Sterile นะคะ ซึ่งจะไม่ได้ผสมตัวนมแพะผงลงไป ตัวนี้ก็จะให้ความหอมละมุน เวลาที่เราจะใช้เนี่ยก็คนก่อน คนก่อน เขาเรียกอะไร เขย่า <laughs> ก็เขย่าก่อนเช็คก่อนนะคะ คือใช้มาหลายยี่ห้อแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ยเขาให้ความแบบละมุนลี่ ละมุนลี่ แล้วก็แบบเด็กๆชอบหอมแล้วก็คนนะคะ วิธีเทก็คือเทตามปริมาณที่เราจะใช้เลย ซึ่งเด็กๆห้าคนกินเยอะมาก ห้าตัว กินกันเยอะมากเลยนะคะ ก็จะใช้ประมาณครึ่งแก้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แรปและสามารถเอาเข้าตู้เย็นได้ค่ะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมน้ำร้อนไว้แล้วเนาะ อันนี้เตรียมน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เทลงไปได้เลย เทลงไปถ้วยที่ใช้เฟซใช้เป็นถ้วยเซรามิกนะคะ ก็คือป้องกันการแตกเนาะ ส่วนแก้วก็เป็นแก้วปกติค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำร้อนลงไปในปริมาณที่เรากะไว้แล้วเนี่ย ก็ใช้ถ้วยครอบเพื่อควบคุมอุณหภูมิก็ได้ค่ะ จะทำให้นมอุ่นเร็วขึ้นค่ะ ทำไมไม่ใช้วิธีต้มเลยล่ะคะ เพราะว่าวิธีการต้มเนี่ยอาจจะทำให้มันเกิดการสูญเสียคุณค่าทางอาหารหรือโภชนาไปนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมขวดนมแล้วก็ป้อนเด็กๆกันค่ะ ตัวขวดนมนะคะ ก็จะเป็นขวดนมที่ใช้ให้น้องหมาเด็กหรือว่าน้องแมวเด็กนั่นเองค่ะ ไซส์จะประมาณนี้แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าจุกนมจะไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดพอดีมือสำหรับเฟียสนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมนมกันค่ะ เปิดฝานมออกมานะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมคนนมอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้เนาะ นมอุ่น อุ่นแค่ไหนถึงจะเพียงพอคะ ทดลองหน่อยสิคะว่ามันร้อนไปหรือว่ามันเย็นไป เดี๋ยวเฟซจะทดลองให้ดูนะ ตัวขวดนมเนี่ยมันสามารถใช้ซ้ำได้นะคะทุกคน วิธีการใช้ซ้ำก็คือลวกก่อน ลวกก่อนผ่านน้ำร้อนก่อนเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ วิธีที่เราจะทดลองอุณหภูมินะคะ ว่าเด็กๆจะสามารถดื่มได้หรือยัง ร้อนเกินไปหรือเปล่า เย็นเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็คือเทหยดบนหลังมือค่ะ เทหยดบนหลังมือแบบนี้ โอเค อุ่นๆ เด็กๆทานได้ เด็กๆจะชอบทานนมอุ่นๆนะคะ เพราะว่าเปรียบเสมือนนมแม่เนาะที่จะมีอุณหภูมิ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการป้อนเด็กๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว <laughs> โอเค ไปดูวิธีการป้อนนมกันค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนอกจากขวดนมนะคะ ก็คือที่ดูดเสมหะสำหรับทารกนั่นเองค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเวลาที่เด็กๆสำลักเนี่ย เราจะสามารถช่วยเด็กๆได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ <laughs> ทิชชู่นะคะ เอาไว้เช็ดปากเวลาที่เด็กๆกินนมแล้วมันจะมีฟองนมรอบๆปากหรือว่าในปากเนี่ยก็สามารถเช็ดช่วยทำให้ลดเรื่องการสำลักได้ค่ะ ไปดูวิธีการป้อนนมกันค่ะ วิธีการป้อนนมนะคะ ตัวของเด็กๆจะสามารถเป็นระนาบแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเชิดขึ้นแบบนี้ก็ได้อุ้มตรงอกเนาะ แต่ยังไงก็ตามขอให้ช่วงคอเนี่ยมันอยู่ สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะคะ ป้องกันการสำลัก การกลืนของเด็กๆเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ โอเค ไปดูวิธีการป้อนนมกัน คนนี้จะหิวไหมนะ หิวให้ยายหน่อยนะจ๊ะ อืม เป็นงาน เป็นงาน อื้อหือ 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 เห็นไหม เขาจะมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นท่ายืนหรือต่างๆ ตามที่เขารู้สึกสบายตัว มันจะมีวิธีการให้นมหลายๆ หลายๆแบบค่ะ แต่ก็อย่างที่แจ้งไปว่าหน้าต้อง เชิดขึ้น สี่สิบห้า องศานิดนึงนะคะ ตัวขวดนมที่เฟซเลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีองศาในการป้องกันเรื่องการสำลักแล้ว แต่ก็ ยังต้องควรที่จะถูก position ถูกท่าทางของเขาในการกินน่ะนะคะ เวลากินสังเกตที่จมูกด้วย อาจจะมีนมสำลักออกมาทางจมูก แบบนี้ อันนี้ก็จะมีน้ำออกมาเห็นไหม ก็ต้องคอยเคลียร์ คอยเช็ค เดี๋ยวเฟซจะให้ดูในช่วงของการกินของเขา แล้วก็ขวดนมเห็นไหมว่ามันจะมีฟองอากาศต้องระวังนะคะ เด็กๆอาจจะสำลักได้ เนี่ย เห็นไหม เสียงมันจะมาแบบนี้ ถ้า ถ้าเริ่มจะสำลักแล้วอะ จะครึดครึดครึด หัวห ต้องฟัดขนาดนั้นเลยเหรอลูก ก็จะคอยฟังแบบนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าฟองมันเยอะแล้ว อ่ะ ถ่ายที่ปากน้องหน่อย เนี่ย เริ่มฟองเยอะแล้ว เช็ดเลย เช็ดตั้งแต่จมูกเลยนะคะ คว้านเข้าไปในปากนิดนึง คว้านเข้าไปในปากนิดนึงแบบนี้นะ อ่า เช็ดเรียบร้อย ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ ยังหายใจไม่ปกติ ทำยังไง จับตรงหาง เฟียสจะถนัดจับตรงหางเนาะ แล้วก็ สไลด์แบบนี้ ทำให้เขาหายใจปกติ ก็คือช่วยกระตุ้นในเรื่องของการหายใจให้ปกตินั่นเองค่ะ โอเค ถ้าโอเคแล้ว ย้ำอีกหนึ่งครั้งกับการใช้ที่ดูดเสมหะสำหรับทารก วิธีการใช้ก็คือจะบีบแบบนี้ บีบก่อนด้านนอกเนาะ แล้วก็ยัดเข้าไปข้างซอกปากแบบนี้ แล้วก็ดูดออกมา ก็คือการซักออก สังเกตได้มันจะคล้ายกับ เวลาที่เราไปหาคุณหมอฟัน แล้วก็จะมีเครื่องดูดเอาน้ำลาย เอาพวกน้ำต่างๆออกนะคะ ป้องกันการสำลักของเราลักษณะเดียวกันค่ะ ลิ้นเริ่มดำแล้วนะคะ เห็นไหม เขาจะมีอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นก็ ช่วยถูทำให้เขาหายใจได้ปกติ <laughs> ยายพอแล้วไหมยายใช่ไหมลูก อ่ะ เนี่ย ถ้าเป็นท่านี้สามารถกินได้ไหม กินได้นะคะ ก็เช่นเคย จะพยุงตรงอกก็ได้ แล้วใช้มือนี้ประคองหน้าก็ได้ หรือว่าจะจับประคองหน้าก็ได้ ตามที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ตัวน้องตัวนั้นๆถนัด มันจะมีท่าของมันนะเนาะ เนี่ย เนี่ย จะมีอาการ คืด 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 อย่าปล่อยให้เกินแบบ สองสาม ครั้งเห็นไหม มันจะมีอาการสำลักแบบนี้นะคะ เช็ดตรงจมูกกว้านเข้าไปในปากนิดนึง เพื่อฟองนมออก แล้วก็ซัก ทิชชู่มีไว้ป้องกันแบบการเลอะเทอะนั่นเองค่ะทุกคน อยากให้ดูตรงทิชชู่ว่ามันมีน้ำออกมา เห็นไหม เนี่ย นมเวลาเขาอ้าปากก็จะมีแบบ ตัวนมแล้วก็ฟองนม นมทุกยี่ห้อเป็นไหมเป็นนะคะ เป็นทุกยี่ห้อนะคะ ยังไงก็เป็นสำหรับตัวเด็กเนาะ อ่ะ ถูอีกหนึ่งที ถือว่าออกกำลังกายลูก ออกกำลังกายยาย โอเค หายใจเป็นปกติแล้วก็ทำวิธีนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกับทุกตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครชอบแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้กับหลายๆท่านได้นะคะ ติดตามความน่ารักของเด็กๆและความรู้ดีๆที่ช่องลูกเราเป็นหมาหรือหมีที่จะเอามาฝากทุกคนแบบนี้ได้ในคลิปหน้า ยังไงถ้า อ๋อสำลักอ่ะโอ้เห็นไหม มันจะยังมีอาการแบบนี้ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องรายการลูกเราเป็นหมาหรือหมี ด้วยนะคะ น้องเป็นผู้ชาย ค่ะ